บนาบ้านเฮานี่ นี่ กบกินเขียด เจ้าเคยเห็นบ่กบกินเขียดพี่น้อง 10 สลึงผากผ้านั่นเป็นมันของเขา 2 สลึงมาเฮาหีบกอบกำเอาไว้ อย่าได้หลงไหลหล่นทะยานโตเกินเหตุกำสีน้ำตอกย้ำสิเป็นแปลวตลอดกาลทานเอ่ยสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนมื้อนี้มาพบกันอีกแล้ว
อยู่ เออ พักไว้ก่อน
ในช่องสบายดีอ้ายเต๋า มื้อนี้ก็มาใส่เบ็ดคือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่แหละมาครับ
ลำบากอะไรนะ
เซียนน้องมันแหละ
นี่แหละ ลำบากอะไร
คือเก่า
ลำบากแห้งนี่แหละจักนะ
มาใส่เบ็ดคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ใส่แต่เว้นพี่น้อง
จักเพื่อนให้ถือเพียง
เพราะว่าได้วันหยุดเป็นวันหยุดมื้อนี้
เว้นกับบ่เว้นมาได้แหละ
หยุดของโรงงาน ก็เลยมันได้มาแต่เช้ามาแต่เมื่อคืนนี่
มามามาเสียบมา
มื้อนี้
เดี๋ยวหาไปใส่ให้เนาะ
ตะวันที่ใส่เหยื่อนะเนาะใส่เหยื่อเขียดมื้อนี้มันใส่สิ
เขียด
ใส่เดือน มื้อนี้เอาใส่เดือนใส่
เหยื่อโยเขียดโย เขียดกระเดือน
ใส่เบ็ดมาได้สักพักหนึ่งแล้วกันได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วเนาะพี่น้อง ได้เบ็ดไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็
เครื่องให้หน้า
เอาลองดูสู้ลองโซ่ดูโซ่เทคนิควิธีการใส่เบ็ดดู
มา โอ้ พี่ไล่มาทางนี้ไนี่ ทางหน้าไหนทางหน้าทางหน้า
เห็นไหมเอาเลือกเลยเซียน
โอ้ยเอาปลาหน่อยหรือปลาใหญ่ เบิ่งว่านี่
โอ้รับเซียนยองจะเอามาหน่อยบ่
เอาปลาใหญ่เลยได้พี่น้องเอ้ย เอาผู้เรียนอ่อนเลยเนาะนี่
ยอดเลย
หักไว้ได้ไม้ไว้ได้กลางคืนนี่พี่น้องเอ้ย
มันเป็นเทคนิควะนี่
โอ้ย
มันมีเอียนลายด้วยเนาะ
โอ้ยไม้ไว้ได้นี่นี่ ฮะนกนี่ฮะเซ็ตแบลงนี่
เอาเนี่ย
มา
ทางฝั่งนี้เด้
โอ้ ฮะ
คืออยู่ว่าฝั่งนี้
คืออะไร ใส่ได้ โอ้ยบ่ใส่บ่ได้ดอกเลยฮะ
น้ำมันลาย
ตัวขานี่แหละเขาใส่นี่ฮะ
บ่
โอ้ย
วันนี้ก็บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยกำลังสิมืด
เอาเพิ่ นอยากกินเอียน
เมืองท้องฟ้าแจ่มใสทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย
ตอนแรก
อากาศเย็นสบาย
ตอนแรกได้ คันคำนี่บ่เห็นดอก
ลง มาอยู่พี่วันหยุดนี่ก็ มีแห้งพี่น้องเอ้ยโล่งหายใจโล่งโล่ง
คันคำนี่เชิญเชิญเฮา เฮาบ่มาซ้ำ
เอาโอเคพี่น้องตอนนี้ก็ใกล้สิค่ำแล้วเนาะสิรีบใส่เบ็ดให้มันแล้วแล้วก็ เดี๋ยวตอนมายามเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาลุ้นนำกันอีกว่าสิมานบ่เปลี่ยนเหยื่อเด้พี่น้องปกติแต่ก่อนใส่แต่เหยื่
ถ้า เครียด
อเขียด มันจะมาเปลี่ยนเป็นไส้เดือน
เดี๋ยวนี้ใส่ ขี้กระเดือนได้
ว่ามันสิติดปลาคอบ่หรือติดเขาบอกว่าติดเอียนดีนะ
มันน่าจะถือปากฮะ โอ้ย
ก็เลยเปลี่ยนเหยื่อ
ติดคอใหญ่ได้
แล้วมาลุ้นนำกันพี่น้องโอเค ประมาณ2 ทุ่มเดี๋ยวมาเจอกันใหม่มายามกัน โอเคครับบ๊ายบาย
เฮ้ ใส่แล้วล้างนี่ก็ได้
มาอยู่จ้ะ
มัน
มันใจนะ
โอ้ย100%
มาเสียนะ
ເອີ ເຂົາຮັບໄດ້ ໃສ່ຈະໝົດແລ້ວ ແຕ່ຂ້າງບັງເບິ່ງໄດ້ ໄປຮອດທາງນີ້ຄື
นักเท่าไหร่
ໄປຮອດທາງ.
สวัสดีพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลามายามแล้วเนาะ ได้เวลาประมาณ 3 ทุ่ม ได้ปลาเข็งมาแล้วสองตัว เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อว่าสิถืกอีกบ่นี่ โอ้ กำลังดีเลย พอดีย่างเลยพี่น้องเอ้ย ฮะ อิหยังวะนี่ มันติดแล้วบ่นี่ ฮะ ปลาหยังวะ ปลาเข็ง ปลาเข็งอีกพี่น้องเอ้ย ปลาเข็งกินดีเลย ย่างมันๆ เนี่ย พอดีย่างเลยพี่น้องเอ้ย ติดดี ติดดี สมน้ำเสียงอยากให้ใส่อยู่เด้นะ ใส่อยากเอาปลาเข็งมา ไป ลุยกันต่อ อาทิตย์ก็ เราแต่ได้มาหาปูหาปลาแล้วพี่น้องเอ้ย ไปลดค่ากับข้าวแต่ละเดือนเนาะ มันก็ซอยได้อยู่เด้ หาปูหาปลากิน โอ้ ติด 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 โอ้ ปลาเข็งแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังพอดีย่างเลย ติดดีแล้ว ได้ยามมาประมาณ 7-8 หลังนี่ได้อันนั้นแล้วเด้นี่ สี่ตัวเลย กำลังดีเลย เอาใส่เดือนใส่ มันปลาเข็งติดหลายพี่น้อง มันติดหรือบ่ข้างหน้า ได้ยินเสียงพี่น้องเอ้ย ปลาเข็งดี ปลาเข็งดี บัดนี้เปลี่ยนเป็น ตอนดึกเปลี่ยนเป็นเหยื่อเขียด หลังจากที่เอาปลาเข็งแล้วก็สิเปลี่ยนเป็นเหยื่อเขียด เหยื่อเขียดมันมีแต่ปลาข่อที่สิกินบัดนี้ เออ มันอยู่ มันอยู่พี่น้องเอ้ย ถือว่าโอเคอยู่ พอได้ป่นแล้วเด้นี่ เข็งพอป่นแล้วพี่น้องเอ้ย ไป ไปลุ้นกันต่อไป <laughs> มันติดแล้วบ่นี่ ลุ้นกันพี่น้องเอ้ย ยังดึงไปนี่ เฮ้ย ยางติดนี่ว่า อู้ เลียนกันเลย นี่พี่น้อง ติดดีเลย สี่ห้าโตแล้วนี่ เพิ่งยามมาประมาณ 10 หลัง ได้ห้าโตเลยนี่ ติดดี ติดดี คู่หูก็บ่ได้มา ไปอีกทีมงานหนึ่งเขาแบ่งไป ไปกันบ่ได้เขาว่า เปลี่ยนเป็นเขียดบาดนี้ ตักปากมัน เอ้า จำบ่ได้แล้วเด้บาดนี้
มันลอยน้ำบ่
มันตายพี่น้องเอ้ย ถ้าปล่อยมันสิตาย มันสิอยู่ได้บ่ดน ต้องให้เอาหัวมันโผล่ขึ้นมานิดนึง หัวโผล่เหนือน้ำ โอ้ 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 หมานอยู่เด้มื้อนี้ ตัวนี้ถือปลาค่อใหญ่เมื่อกี้ว่านี่ โอ้ย ตอนที่ใส่แล้วเมื่อกี้ ยามกลับ ได้ปลาค่อสองโต ว่าปลาเข็งตัวหนึ่ง ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่ง บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ส่ำแขนนี่ แต่บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง รีบกลับนะ หิวข้าวเนี่ย ติดแล้ว ติดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ ปลาเข็ง ปลาเข็ง เอ้ย คักอีหลี ย่างนี่มันขนาดหน้านี่พี่น้องเอ้ย ติด ติด ติดเลย มัน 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 ตอนเช้าเอาปลาค่อใหญ่เด้อ ตอนเช้าเด้อ เอาปลาเข็งไปก่อน ลุ้นกันต่อ นี่เบ็ดอันนี้สิไปใส่เพิ่มให้พี่น้อง เห็นบ่อนใส่มันงาม บ่อนใส่มันดี แล้วก็สิเพิ่มจำนวนมันอีก มันติดดีเด้อพี่น้องเอ้ย ติดแล้วพี่น้องเอ้ย มาอีกแล้ว มาเรื่อยๆ โอ้ย โอ้ กำลังดี กำลังงามตัวนี้ บ่ใหญ่ปานใด เข็งปลาหมอ กินลึกแท้ ไปพี่น้อง ยามกันต่อเฮา อันนี้ นี่ นี่ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ติดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มันจะเป็นปลาเข็งบ่วะ โอ้ย เป็นอ่อนไหม ปลาเข็งคือเก่าพี่น้องเอ้ย ติดดี ติดดี นี่ พอดีย่าง พอดีย่างเลยวะ ติดดีเลย
10 กว่าโตแล้วมั้ง
อาจจะเป็น 10 โตแล้วพี่น้องเอ้ย ยามมาได้บ่ทันครึ่งเลยเด้อนี่ ทันครึ่งเลย หมาน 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 เดี๋ยวมันเหยื่อเขียดต่อบัดนี้ ตอนเช้ามาลุ้นกันอีก เหยื่อเขียดว่ามันสิคือเหยื่อไส้เดือนอยู่บ่ เดือนเนี่ยมันติดดีเด้อพี่น้อง แต่ว่าเหยื่อมันร่อนง่าย เอาสิง้อเปลี่ยนเหยื่อมันนะ มันต้องยามดูๆ ประมาณ 2 ชั่วโมง ยามเทื่อหนึ่ง ว่าถ่ายเหยื่อมัน ไส้เดือน ปลาซิวปลาขาวยังมันแหบ มันก็เลยหลุด หลุดง่าย มันเลยพี่น้องเอ้ย ติดตลอด บ่ใหญ่ปานใดนี่ พอดีป่น พอดีป่น กำลังดี กำลังดี ไป ไป หาเขายามกันต่อเฮา ลุยตลอด โอ้ย ร้อนเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ เกือบเดือนติดได้นี่ได้ เกือบทำแฮตทริก หากินถืกสิกะม่วนอยู่ดอกพี่น้อง ไป ไปกันต่อ เอ้า ฝั่งนี้ติดอีกแล้ว วางเรียงเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้ที่ฝั่งนี่แหละ บ้าลางหนึ่ง หนึ่งสองติดพี่น้องเอ้ย โอ้ หลายๆ โลแล้วเด้นี่ หลายโลหลายโตแล้ว โอ้ 10 กว่าโตแล้ว พอใหญ่เด้ตัวหนึ่ง ลืมเลย เคยเสียบ ไป นี่เนาะ โอ้ แป๊บเดียวเลยนะ ยามยังบ่ได้เคิ่งอยู่เลยนี่ ไป นี่ต่อเข้ามานี่ มาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว ติดอีกแล้ว แต่ว่าคอยังบ่ได้เลยนี่ แต่ว่าเข็งพี่น้องเอ้ย อุ๊บ เฮ้ย โอ้โห นี่ตัวใหญ่ ดูดิ เป่งๆ เลย งามมาเลย ยอด สุดยอด งามไปแป๊บเดียวหนึ่งได้ 10 กว่าโตแล้วเด้นี่ โอ้ นี่ใส่พอดีอย่าง พอดีอย่างเลย โอ้ ใช่อีก เรือปนแล้วนี่ คุณ เห็ดกระไรเลย มีเวลาจับมันพี่น้องเอ้ย หลายคัก เขียดก็ได้ มาหาคบหากินวันหยุดนี่ มาพี้มาสวนมาหยังนี่ โอ้ สบาย ไป ลุยกันต่อ คือเบิ่นติ่งอันนี้ นี่ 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 เมื่อกี้นี่ โอ้ย เฮ้ย บ่เนาะนี่ ฮะ โอ้ ปลาดุก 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 โอ้ ปลาดุก พี่น้อง ปลาดุก ปลาโต บักใหญ่เลย โอ้โห ปลาดุกนาบ่นี่ เด้ เด้ โอ้โห โตเบ้อเร่อเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาสิบ่นี่ โอ้ เงี่ยงบักใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้ โตเบ้อเร่อเลย ปลาดุกนาบ่นี่ เนาะ มัน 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 มื้อนี้มันเลยพี่น้องเอ้ย ติดแล้ว ติดแล้ว ปลาเข็งแล้วดึงให้ข่อยอันนี้ ปลาเข็ง โอเค พอได้ป่น เออ บ่แม่นนี่หว่า ปลาไป พอแล้ว ปลา
ปลาเพี้ยนยังกินนะ ขี้เดือน ขี้เดือน
เนี่ยพี่น้อง ขี้เดือน ปลาหลายชนิดกิน โอ้ ของใหญ่ แต่ถ้าใส่เขียดนี่ ได้แต่ปลาข่อนะ ปลาข่ออย่างเดียวกินเขียด เห็นบ่กิน ไป ตอนนี้ก็ยามเบ็ดใกล้สิหมดแล้วพี่น้อง เฮาก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวตอนเช้าสิถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกว่ามันสิหมานบ่ ใส่เปลี่ยนเป็นเหยื่อเขียด พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มายามเบ็ดแล้วตอนเช้าอะเนาะ ก็ได้ใส่เบ็ดมาได้ ยามเบ็ดมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ใกล้สิหมดแล้วละ บ่หมานเลยพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยถืกเลยวะ บ่คือมื้อคืนนี่ มื้อคืนนี่ โอ้ จนขี้คร้านปิด แต่ตอนเช้าบ่ค่อยถืกพี่น้องเอ้ย ได้กบเมื่อวานนี่นะ ตอนยามมันกลางคืนน่ะ แต่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ตัวนี้ปลาหยังวะตัวนี้ ติดแล้ว ติดแล้ว ติดแล้วพี่น้อง ติดแล้ว โอ้ หากะจมเมื่อกี้นี่ มาแล้ว โอ้ ปลอบใจกันว่าเฮ้ย เอ้ย ปลาเข็งวะนี่ ปลาเข็ง ปลาเข็ง ปลาเข็งคือเก่า ตัวบักใหญ่ อ้วนอะดิ ดีอย่างเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ หากะได้สามสี่โตเนอะเอ้ย มีแต่โตน้อยๆ
เป้งหลายๆ เอียน
เอียน เอียน เอียน เอียนโคก เอียนโคก โอ้ย พอได้ป่นอยู่บ่เนาะมื้อนี้ เอ้า โอ้ย นี่ อีหยังวะนี่ เฮ้ย อยู่ อยู่ ติดอยู่เด้ ปลาหยังวะ โอ้ย ปลาเข็ง โอ้ย <laughs> เขาดีใจ โอ้ย มันบ่ได้ถืก บ่ได้ถืกโดนเลยพี่น้อง ก็เลยตื่นเต้นหน่อย ไปเห็นปลาเข็งหน่อยก็ โอ้ย เอ้ย ปักมือกูอีก อีแม่มันนี่ หมานก็บ่หมานนี่ เป็นเซียนยองบ่ได้มานำบ่วะ เซียนยองไปอีกทาง มานะเซียนยอง คืนนี้ โอ้ย มันขี้หมูที่ว่าบ่ เพิ่นได้ปลาขอมีตัวใหญ่นะเซียนยองเมื่อคืน สู้เพิ่นบ่ได้ ฮะ พี่น้อง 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 มาลุ้นกันพี่น้อง
อยู่บ่นี่
อยู่อยู่บ่นี่ มาลุ้นกันเด้อ มันจะอยู่บ่นี่ ฮะ โอ้ย อิหยังดึงมันน่ะนี่ เด้ หักแล้วเด้ เม็ดเขาสำได้นี่ <laughs> ใส่หลอดรถ เอ้ย ยืมเบ็ดเขามาใส่ได้นี่ได้ เบ็ดเขาหักซ้ำ ใส่หลอน โอ้ย โลกมันทางโซฟาแท้น้อ หากินได้มันเท่านี้บ่คนเฮานี่ มันกบบ่นี่ กบ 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 โอ้โห นี่นะพี่น้อง กบนาบ้านเฮานี่ นี่ นี่ กบกินเขียด เจ้าเคยเห็นบ่กบกินเขียดพี่น้อง หลังจากที่ใส่มาเมื่อกี้นี่ ได้ใส่เมื่อคืนนี่ ยามเมื่อคืนนี่นะ
สองรอบ
สองรอบเมื่อคืนนี่ ยามสองรอบ แล้วรอบ
มีกบนำ
อู้ อ๋อ โธ่ เอียน อ๋อเนาะ
สองโตพอปนแล้ว
โอ้ย เอียน อันนี้ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งดูนี่ เอียนกบก็มี
กบ
นี่เอียน
กบ
กบ
ถืกเบ็ดบ่นี่ไง
ถืกเบ็ด
กบกินเขียด
กบกินเขียด บ้านเขาบ่เคยเห็น เห็นอยู่นี่แหละ นี่นี่ ปลาไหลพี่น้อง สองโต
เอียนกับปลาไหลอันเดียวกัน
บ่คือ ปลาไหลมันแปะๆ เอียนกลมๆ โอ้ย วันนั้นมันลูกแฝดนี่หว่า ส่ำกันเลยเด้นี่ โอ้ย เบิ่งดูพี่น้อง ปลากับ บ่ใหญ่บ่ได้
โอ้ย
บ่ใหญ่บ่ได้แต่กับบ่หุ้ม
ถึงเบ็ดบ่เนี่ย
ถึงเบ็ดถึงเบ็ดถึงเบ็ด
อยู่เฉยเนาะ
โอ้ต้องมีเทคนิคการจับนะ นี่ล็อกขีบเลยล็อกขีบ
บ่ดิ้งเลย
ติ้งบ่ได้
เออ ทุกคน
บ่ใหญ่ดอกซัมโปตีน
บ่ดิ้นยากใช่ไหม
โอ้ย หนึ่งสหายเนาะ ตัวนี้ฮะน้องมันนี่น้องนี่นี่ คันพ่อมันนี่ครับนักกว่านี้เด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 ้ โอ้ยบ่ได้กินเนาะอันนี้นะ โอ้ มึงพี่น้องเอ้ย เป่ง
กำบ่หุ้ม
หากินยากได้เด้อ กรุงเทพนี่ เสียเงินหลายตังค์นะพี่น้องคันบ่มาหาเนี่ย อยู่หน้าคือเก่า นี่ กบ
กูมีเกียรติอีกแล้ว
ผมกินเขียดอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวปนกบพี่น้องปนกบบ่นี่
เป็นสองตัวพอแล้ว
โอ้โหอะไรจกอะไรก็ออกอีกแล้วนี่ เค็มเค็ง เค็งโอ้โหดูดิ อย่างนี้เอ้ย
เอาเกียร์เอาเกียร์
เกลือนะพี่น้องอย่างแก้มเหล้าจังหน่อย โอ้ย ว้าว อันนี้กับปลาไหลกันอันนี้แต่มันอยู่คนละ
เอียนนะมั้ง
เอียนเอียนอันนี้เอียนมาเกี่ยวปลาไหล เอียนมัน
เอียนนะมั้ง
อยู่ทึงโคกด้วยอันนี้ครึ่งบกครึ่งน้ำตัวนี้ ไว้ปิ้งย่าง นี่
แต่ต้องสมัยมีแต่เขากินนะ
ของกินหมด หากินพอสำนี้แหล้วเฮา
มัดไอ้สิเป็นผู้รับผิดชอบงาน
เจ้าเลย เจ้าให้คอยลงไปงุ่มไปเว้นอีกแล้ว มึงดูพี่น้อง
ใหญ่นี่
งานใหญ่นะเขายังบ่กล้ามัดนะ เขาบอกถ้ามันไปให้ไปงุ่มแบบ
ไม่มัด
เท่าเร็วว่ะ นี่มีกระสังหนึ่งนะพี่น้อง กระสังหนึ่งอันนี้ใส่เมื่อวานขึ้นว่านเมื่อวานนี่ อันนี้ใส่เมื่อคืนนี่ ลองดูนี่ปลาขออุ้ยปลาดุกพร้อมปลาดุกหน้าได้แต่มันใหญ่ แล้วมันอยู่ในหน้าเนาะปลาดุกหน้า
วัดเลย
อยู่วัดปลาดุกวัดเด้
ใจนวัดเนาะ
ลักปลาดุกหลวงพ่อไปจากขึ้นก่อนนะ ซีกันพี่น้อง แต่เมื่อคืนนี่ได้ตัวใหญ่กว่า มันแล้วแต่บางพื้นที่ได้พื้นที่กับตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยที่พื้นเนาะโอ้ย อันเนี้ยอันเนี้ยดูดิ สั่งนี่เต็มๆเลยพี่น้องเอ้ย ต้มสมโอ้ยใส่หมูแดงขนาด
น้องเอ๋ย
พี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องปิดคลิป จบเพียงเท่านี้เนาะ ให้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์แล้วก็เอาข่ามานำเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้ต้มปลา
พอได้ต้มปลานี่